สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ จะขอนำเสนอการปักชำน้อยหน่านะครับ น้อยหน่ามีวิธีการขยายพันธุ์หลายแบบนะครับ ก็คือ การตอนการทาบกิ่งนะครับ แล้วก็การเสียบยอด ตอนนี้มาเป็นการปักชำนะครับ นี่ผมตัดกิ่งน้อยหน่ามากิ่งหนึ่งแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆท่อนประมาณเกือบเกือบคืบนี่ก็ได้ครับ เว้นไว้สัก หนึ่งข้อตาสองข้อตาสามข้อตานะครับที่ ที่เหลืออยู่ตรงนี้เราจะเอาเขาลงดินนะครับสองข้อ สองข้อล่างนี้นะครับ เราก็ทำการตัดใบออกเลยนะครับ ตัดใบออก เหลือในส่วน สองข้อบนนี้เราเหลือใบไว้นะครับ เดี๋ยวใช้ ใบมีดโกนคมๆนะครับ กรีดใบออกสักครึ่งหนึ่งนะครับ กรีดออกครึ่งหนึ่ง ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับมีดโกนจะคมมาก จากนั้นเราก็มาทำการแต่งแผลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่เราใช้ กรรไกรตัดกิ่งตัดมานะครับอาจจะมีการช้ำเราก็ใช้ใบมีดโกนคมๆ ปาดไปที่ บริเวณนี้นะครับ ปาดรอยช้ำออกนะครับ แล้วก็ใช้ ใบมีดโกนนี้เช่นเดียวกันนะครับกรีด ลงมาประมาณนี้นะครับ กรีดให้รอบๆกิ่งนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ เอากะปิทาแล้วก็เพื่อให้เขาแตกรากนะครับออกราก นี่นะครับ ห้าหกรอยก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ กะปิเก่าๆหรือกะปิใหม่ก็ได้ครับนี่ประมาณนี้นะครับ ทาไปรอบๆแผลที่เรา จะปักชำนะครับ ทาให้รอบเลย ดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนนะครับผสมกับแกลบดำก็ได้นะครับ เอาผสมกัน คลุกเคล้าให้ได้ที่แล้วก็ใส่ภาชนะนะครับ นี่หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ คลุกเคล้าได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำใส่ ผสมดินให้ลักษณะเกือบเกือบใกล้จะเป็นดินโคลนนะครับ แล้วก็ใช้กิ่งชำปักลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้เราปักไว้สองกิ่งแล้วนะครับ นี่เราปักเพิ่มไปอีกกิ่งหนึ่งนะครับ กดลงไปประมาณสองข้อตานะครับ แล้วก็ใช้มือปาดอย่าให้อากาศเข้าไปที่โคนได้นะครับ มือปาดเลย จากนั้นก็ รัดปากถุงนี้นะครับ ถุงนี้อย่าให้อากาศเข้านะครับเพื่อนๆ ใช้เชือกฟาง รัดปากถุง ผูกยองไว้นะครับ อ่า จะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนเราก็จะเริ่มเห็นเขาแตกยอดอ่อนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อราต้องคอย เอ่อใช้ยากำจัดเชื้อรา อันนี้ผมใช้ เอ่อสารไตโคเดอร์มานะครับ ในการช่วย ช่วยกำจัดเชื้อรานะครับ นี่อย่างเช่นถุงนี้นะครับ นี่ถุงนี้ เราทำมาประมาณสองเดือนครึ่งแล้วครับ ก็แตกแล้วแต่ยัง ไม่ค่อยจะปลอดภัยเต็มร้อยนะครับ เนี่ย แตกกันอยู่นี้ต้องใช้ สารไตโคเดอร์มาป้องกันเชื้อราคอย ปราบอยู่เรื่อยนะครับต้นนี้ออกดอกเลย เนี่ยครับ ต้องไม่ให้โยกให้คลอนเลยนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ใช้วิธีทาบกิ่งจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การปักชำหรือการเสียบยอด มักจะเกิด เอ่อ ยอดเน่าได้ง่ายนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับ เรารู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ